สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราครับ ทีมงานมิตซูออโต้ซิตี้ผมเอนะครับ วันนี้ผมมาประจำบูธกับน้องเนยนะครับ แล้วก็มีอีกน้องอีกคนหนึ่งกำลังเขียนจองอยู่ข้างหลังนะครับ ผมน้องมาดตอนนี้ผมอยู่ในงาน test drive ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะครับ หน้าบ้านเราเลยนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะมาเรียนเชิญลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านใดที่สนใจในรถมิตซูตอนนี้เราเอามิตซูบิชิไททันตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มาให้ทดลองขับกันเนี่ยครับคันที่อยู่ด้านหลังผมนี่ อ่าเราเอามาทั้งหมดสามคันนะครับผมก็จะมีเกียร์ออโต้สี่ประตูทั้งสองคัน แล้วก็ อ่าอีกคันหนึ่งจะเป็นขับสี่ก็มีนะครับผม มีให้เลือกอยู่สามคันเลยอ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากลองว่า เฮ้ย เครื่องตัวใหม่ Hyper Power หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า มันแรงขนาดไหน เชิญครับที่ซีคอนครับผม แล้วก็ช่วงล่างใหม่ คัสซีใหม่ Mega Frame มันดียังไงเข้ามาชมกันอ่าตอนนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจอ่า test drive เสร็จนะครับ เข้ามาร่วมงานลงทะเบียนเราก็จะมีในเรื่องของทั้งชากาแฟขนมนมเนยทั้งหลายอย่างมาต้อนรับลูกค้าด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่จองในงานก็สิทธิพิเศษมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบัตรน้ำมันทั้งในเรื่องของพวกประกันชั้นหนึ่งของแถมอุปกรณ์อะไรต่างๆเพียบเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ก็เรียนเชิญ วันนี้ผมก็จะขออีกสักสองจองได้มาแล้วสามนะครับ จะขออีกสองเพราะว่าวันนี้เป็นโอกาสดีจริงๆผมได้มาวันเดียวเองนะครับเสียดายมากเลย อ่าโอเค ตอนนี้ผมก็จะฝากแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรอัปเดต ผมก็จะ มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเนยมิตซูออโต้ซิตี้ศรีนครินทร์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่งาน มิตไมล์เฟสติวัล Indoor นะคะ ที่ซีคอนสแควร์นะคะ ตัวนี้เป็นภาพบรรยากาศต่างๆนะคะเอ่อเราจะมีรถเอ่อรถโชว์หลายรุ่นนะคะ Xpander ตัวไททันนะคะ ตัวใหม่แล้วก็ตัว มีตัวปาเจโร่นะคะ วันนี้เนยพาลูกค้ามาจองหนึ่งท่านนะคะ ลูกค้าเนยเข้ามาจองในตัวไททันหัวเดี่ยวนะคะ ลูกค้าสนใจตัวทั้ง สี่ ประตู หรือว่าตัวไททันหัวเดี่ยว โฟร์ wheel นะคะ สนใจติดต่อเนยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง หก หก ห้า แปด นะคะเนยมีโปรโมชั่นจัดเต็มให้นะคะ ลองทักเข้ามาสอบถามดูได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเจอกันอีกรอบสองนะครับผมวันนี้พอดีเพื่อนผมมานะครับท็อฟฟี่เห็นบอกว่าพาลูกค้ามา
ครับผม ได้
test รถ
ใช่ครับพี่เอครับ
เรียบร้อยหรือยังครับ
ตอนนี้ยังรอลูกค้าอยู่ครับผมใช่ครับผม
อ๋อโอเคเป็นรุ่นไหนครับพี่ท็อป
เป็นตัวกระบะไททันตัว All New เลยครับพี่เอครับ
โอ้สุดยอดเป็นตัวใหม่เลย
ใช่ครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ
ครับบรรยากาศ
เห็นบอกว่าภายในงานเนี่ยมีของพวกของสมนาคุณของแจกของแถมมากมายเลย
เยอะ ผมมาดูแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนเตรียมงานแล้วก็คือของกินเยอะมาก
ครับผมครับพี่เอ ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นอย่างที่ผมบอกเลย
โอเค
ดีสุดๆ ก็คือว่า
โอเค
ทั้งบัตรน้ำมันทั้ง คือหลายอย่างมากอ่ะขอให้มาคุยที่นี่เลย
หลากหลายเลยใช่ไหมครับ สุดยอดเลย
แล้วก็ ที่สำคัญที่ผมชอบมากเลยนะ คือมิตซูลงทุนสุดๆเลยก็คือไปเหมาลานจอดรถข้างหลังอ่ะ แล้วก็ทำเป็นแบบสนาม
ลานด้านหลัง
ใช่ครับทำเป็นสนาม
โอ้โห
test drive ดีมาก อยากให้ลูกค้ามาลองเพราะว่ามันเป็นครั้งเดียวของปีนี้แล้วนะ
สุดยอดมากเลย
ครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วที่เราจัดที่นี่
อ๋อใช่ไหมครับ
แล้วก็จะไม่ได้มีอีกแล้วนะครับ
ครับผม
ของปีนี้ไม่มีแล้วนะ
ก็คือถือว่าเป็นงานใหญ่เลยใช่ไหมครับพี่เอ
ลูกค้าท่านใดที่เห็นใช่ครับ ฝากฝากประชาสัมพันธ์นะลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้ๆวันนี้วันหยุดเอ้ยสนใจอยู่แล้วแหละ
สุดยอดมาก อืม
แต่ว่าอยากจะทดลองขับมั่ง แต่ว่ายังไม่มีเวลาแต่วันนี้มีโอกาสได้เข้ามาเดินเที่ยวเล่นที่ซีคอนนะครับ ก็อยากให้มาได้สัมผัสในงาน
ครับผม
แล้วก็มาทดลองขับรถมิตซูของพวกเราลองดูเผื่อชอบก็จับจองเป็นเจ้าของไป แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ใช่ไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับ ก็มาคุยกัน
ครับผม ครับ
ก็จะได้รู้ว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้างแต่วันนี้พี่ท็อปก็พาลูกค้าเข้ามาใช่ไหมครับพี่
ครับผม ใช่ครับพี่
ได้ลูกค้ามาจากไหนเนี่ย
ลูกค้าในเพจครับผม
สุดยอด
ใช่ โปรโมทเพจ
ครับผม
ครับอยากทราบว่ารายละเอียดของแถมที่ลูกค้าเข้ามาภายในงานน่ะมีอะไรบ้างครับพี่เอหลักๆเลย
วันนี้เห็นทาง
ครับผม
ผู้จัดการเขาลงในเรื่องของ โปรโมชั่นใหม่ให้ด้วยนะ
ครับ
อัปเดตสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลย
เหรอครับผม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดแต่งต่างๆ ที่เราเห็น
โอ้ได้ชุดแต่งด้วยเหรอครับพี่เอครับ
ของ หลักๆเลยจะเราจะเน้นเป็น Mitsubishi อ่า New Triton ตัวใหม่
นิวไททัน
ทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ชุดแต่งต่างๆนี่ครบเลย แต่ว่าผมจะไม่บอกว่าได้อะไรบ้าง
อ๋อ
ให้ทัก inbox เข้ามานะครับ หรือให้เข้ามาที่บูธผมบอกเลยว่าจัดเต็มไม่อายใครแน่นอน
ได้เลย ครับผมขอช่องทางในการติดต่อหน่อยครับพี่เอครับว่าติดต่อทางไหนได้บ้าง
นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมฝาก real ๆเลยตอนนี้ไม่ต้องไปตัดต่ออะไรมาก ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยใครที่รีบหรือว่า
ครับผม
คือแบบวัยรุ่นอ่ะใจร้อนโทรมาเลยครับเบอร์นี้
ครับผมอ่าใจร้อนทัก
ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม สี่ เบอร์ตรงผมเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะ
ได้ครับโชว์รูมอยู่ที่ไหนครับพี่เอครับโทษที
จัดการให้ ของเราก็อยู่ที่มิตซูออโต้ซิตี้ศรีนครินทร์ซอยยี่สิบแปดเนี่ยที่ติดกับเบนซ์เนี่ย
ออโต้ซิตี้อ๋อใกล้ๆนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ได้เลย
ก็ใกล้ๆซีคอนเรานี่แหละ
ครับผมยังไงขอฝากไว้ด้วย
ครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็รอลูกค้าพี่ท็อปมาก็อาจจะมี
ได้เลยครับผม
อ่าพาลูกค้าไป test เดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายคลิปให้ดูว่าอ่าบรรยากาศในสนาม test เป็นยังไง แล้วก็จะได้สอบถามลูกค้าพี่ท็อปด้วยนะครับผมโอเคนะครับฝากไว้ก่อนไปแล้ว
โอเค ครับผม ครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับผม